วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดดค่ะพี่น้อง ตัวทอดแล้วมาตำน้ำพริกขึ้น ตำน้ำพริกปลาร้าขึ้นแล้วต้มผักขึ้น แซ่บค่ะพี่น้อง ยายไพก็จำหน่ายเนาะ บ่จำหน่าย โอ้ย หมาเห่า หมาเห่าพี่น้องเฮ็ดอยู่ในบ้านเนาะ อยู่ฮ่มบักขามพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดแบบ แล้วแต่ผู้ใดสิกินแบบใด แบบแผ่หรือแบบบ่แผ่พี่น้อง แต่ว่ายายไพมักแบบแผ่เนาะ เพิ่นน็อกมาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเรียบร้อย ยายไพบ่ได้เฮ็ด ส่งมาแบบนี้ ส่งเป็นถุงมาเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายไพคั่วปลาสลิดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ว่างหันมีอั่นพี่น้องมาเล่นนำเนาะ ลางคนยายไพมีสองวิธีเด้อ อันวิธีหนึ่งก็สิแผ่แล้วก็แบน ลางอันลางอันลางค่ะพี่น้อง ตัวนึงค่ะพี่น้อง ตัวสรรพคุณ มีประโยชน์ต่อร่างกายกินปลาค่ะพี่น้อง เพิ่นให้กินปลาเนาะ ถ้าไปหาเนี่ยเพิ่นก็ให้เรากินปลา คั่วปลา เอาไปเอาแผ่นี่ตากแดดเดียวนี่พี่น้อง ตากแดดเดียวแล้วปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลาที่รับชม ปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลาที่รับชมนะคะ กินปลา แต่บ่ทอด ลางคนก็ปิ้งลางคนก็ทอดเนาะ ทอดกับน้ำมันใหม่ๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายไพคั่วปลาสลิดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ว่างหันมีอั่นพี่น้องมาเล่นนำเนาะ คั่วปลา เอาไปเอาแผ่นี่ตากแดดเดียวนี่พี่น้อง ตากแดดเดียวแล้ว ทอดแล้วมาตำน้ำพริกขึ้น ตำน้ำพริกปลาร้าขึ้นแล้วต้มผักขึ้น แซ่บค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายไพคั่วปลาสลิดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ว่างหันมีอั่นพี่น้องมาเล่นนำเนาะ ปีใหม่นี่ปลาก็ขายดีค่ะพี่น้องจ๋าบ่พอขายเนาะ บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก ลางคนยายไพมีสองวิธีเด้อ อันวิธีหนึ่งก็สิแผ่แล้วก็ แบนลางอันลางอัน มีประโยชน์นะคะกินปลามีประโยชน์ค่ะ คั่วปลา เอาไปเอาแผ่นี่ตากแดดเดียวนี่พี่น้อง ตากแดดเดียวแล้ว บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก เอาไปหมักน้ำปลาผงชูรสลงเนาะ ไปตากแดดเดียว แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดแบบแล้วแต่ผู้ใดสิ กินแบบใด แบบแผ่หรือแบบบ่แผ่พี่น้อง แต่ว่ายายไพมักแบบแผ่เนาะสวัสดีจ้าพี่น้องยายไพคั่วปลาสลิดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ว่างหันมีอั่นพี่น้องมาเล่นนำเนาะ บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก เอาไปหมักน้ำปลาผงชูรสลงเนาะ ไปตากแดดเดียวทั้งวิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด นะคะกินปลา แต่บ่ทอดลางคนก็ปิ้งลางคนก็ทอดเนาะ ทอดกับน้ำมันใหม่ๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นนอกมาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเรียบร้อยยายไพบ่ได้เฮ็ด ส่งมาแบบนี้ส่งเป็นถุงมาเนาะพี่น้อง นะคะกินปลา แต่บ่ทอดลางคนก็ปิ้งลางคนก็ทอดเนาะ ทอดกับน้ำมันใหม่ๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง ตัวที่รับชม มีประโยชน์นะคะกินปลามีประโยชน์ค่ะ ปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลา แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดแบบแล้วแต่ผู้ใดสิ กินแบบใด แบบแผ่หรือแบบบ่แผ่พี่น้อง แต่ว่ายายไพมักแบบแผ่เนาะ ปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลา สรรพคุณ มีประโยชน์ ต่อร่างกายกินปลาค่ะพี่น้อง เพิ่นให้กินปลาเนาะถ้าไปหาเนี่ยเพิ่นก็ให้เฮากินปลาสวยนะคะ ตัวงามๆตัวพอดีเนาะ มื้อเช้าไปเอามื้อเช้าพี่น้อง บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ เฮ็ดเป็นปลาเค็มก็ได้ วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด เพิ่นน็อกมาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเรียบร้อยยายไพบ่ได้เฮ็ด ส่งมาแบบนี้ ส่งเป็นถุงมาเนาะพี่น้อง บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก สวยนะคะ ตัวงามๆตัวพอดีเนาะ มื้อเช้าไปเอามื้อเช้าพี่น้อง บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก บ่ได้ลง ปลาสลิดเบิ่งพี่น้อง ยายไพซื้อมายายไพก็สิคั่วเกล็ดออก วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด นะคะ กินปลา แต่บ่ทอด ลางคนก็ปิ้งลางคนก็ทอดเนาะ ทอดกับน้ำมันใหม่ๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องสวยนะคะ ตัวงามๆตัวพอดีเนาะ มื้อเช้าไปเอามื้อเช้าพี่น้อง วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด เพิ่นน็อกมาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเรียบร้อยยายไพบ่ได้เฮ็ด ส่งมาแบบนี้ ส่งเป็นถุงมาเนาะพี่น้อง วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด ลางคนยายไพมีสองวิธีเด้อ อันวิธีหนึ่งก็สิแผ่แล้วก็ แบนลางอันลางอันลาง ยายไพก็จำหน่ายเนาะ บ่จำหน่ายโอ้ยหมาเห่า หมาเห่าพี่น้องเฮ็ดอยู่ในบ้านเนาะอยู่ฮ่มบักขามพี่น้องที่รับชม ทอดแล้วมาตำน้ำพริกขึ้น ตำน้ำพริกปลาร้าขึ้นแล้วต้มผักขึ้น แซ่บค่ะพี่น้อง ปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลา สวัสดีจ้าพี่น้องยายไพคั่วปลาสลิดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ว่างหันมีอั่นพี่น้องมาเล่นนำเนาะ วิธีหนึ่งก็สิกรีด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 แล้วก็ตากแดด แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดแบบแล้วแต่ผู้ใดสิ กินแบบใด แบบแผ่หรือแบบบ่แผ่พี่น้อง แต่ว่ายายไพมักแบบแผ่เนาะ ปีใหม่นี่ปลาก็ขายดีค่ะพี่น้องจ๋าบ่พอขายเนาะ กินกับข้าวต้มยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยายไพมักสิกินข้าวต้มเนาะ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าขอบคุณนะคะ ปีใหม่นี่ปลาก็ขายดีค่ะพี่น้องจ๋าบ่พอขายเนาะ ก็กินกับข้าวต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง ปลายามนี่มันตะละ กินกับข้าวต้มยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยายไพมักสิกินข้าวต้มเนาะ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าขอบคุณนะคะ คั่วปลา เอาไปเอาแผ่นี่ตากแดดเดียวนี่พี่น้อง ตากแดดเดียวแล้วสรรพคุณ มีประโยชน์ ต่อร่างกายกินปลาค่ะพี่น้อง เพิ่นให้กินปลาเนาะถ้าไปหานี่เพิ่นก็ให้เรากินปลา ปลามีประโยชน์กินเยอะๆไม่เป็นไรค่ะปลา ทอดง่ายดี สุกเร็วเนาะ